นมัสการครับอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อ
มาก
ตามแนวทาง
ครับผมค่ำขนาดเลยตอนนี้ จักโมงแล้วล่ะ
4 โมงจะ5 โมง
4 โมงจะ5 โมงแล้วบ่ครับ
ครับ
โอ้ยว่าสิเอาลาวพัฒนาไปฝาก FC พร้อมสิทันบ่เนาะเอ้า
ท่านอยู่ดอก
ซะมันจะออกกะ2 ทุ่มกว่าพุ่นดอกติ
ครับเขามา เห็นเริ่มเปลี่ยนแปลงว่าบัดนี้
ครับ
จังในบ้านหมู่น่ะเขามา เริ่มพากันเตรียมงาน
ครับ
พูดถึงว่าสิเอาลาวก่อนบ่
มื้อนี้บ่ครับ
แม่น
กะ รัฐบาลนำแหล้วครับเพราะว่า
บ่นั่นล่ะเดี๋ยวจะเอาลาวก่อนบ่
โอ้หมายถึงว่าตอนนี้บ่ครับ
แม่น
กะ ลาวก่อนเลยครับ
บ่เอาลาวเขียนเอาบ่
ลาวพัฒนาก่อนเลย
ครับ ลาว
วันนี้วันที่ 11นะครับเนาะ
11 11วันศุกร์
11ต่อคอ ครับผมอาจารย์
อันนี้ลาวเนาะลาวนั่น3
ครับ
3 6 5
ครับผม
7 8อ๋อ
365กับ78
แม่น
โอ้
อันนี้ลาว ลาวมื้อแลงนี่ล่ะ
ครับ
3ตัวน่ะตัดเล่นเอา
มื้อก่อนนี่มาบ่ครับมื้อก่อนที่มันออก
บัวให้ 03ให้03มันออก04บ่40บ่
35
มื้อนั้น
โน่นอัน
มันไปเข้าลาวไปเข้าน้อยก่อน
ครับ ไอ้นั่นวันจันทร์
วันพุธ ยังพอมาวันพุธบ่แม่นบ่
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์บ่
แม่น
อ๋อพูดถึงว่านั่น มื้อนั้นน่ะมันเข้ามื้อวันพุธน่ะ
มื้อ วันพุธเข้าอยู่บ่ครับ
ครับ มื้อวันจันทร์นั่นมันออกอิหยังก็ออก03นี่เนาะมื้อเอ้ยออก04
ครับ00 กับ040
เออ แม่น
เอ๊ มือคนมีโชคมา รู้
แม่นเพิ่นรุด
เอ๊สงสัย
ก็ลองเบิ่ง
ดวงบ่ถึงบ่หรือจั่งใด เอาลองมาอีกจักมื้อเนาะครับอาจารย์เนาะ
ครับ
ให้เบิ่งลาวพัฒนาก่อนเด้อครับนี่คือลาวพัฒนา พระอาจารย์โต้งเด้อครับผมวันที่11ตุลาคม2567นะครับ3ตัวคือ365ตัดเอา2ตัวคือ78นะครับมักตัวใดก็แล้วแต่สิพิจารณา
แม่น
ครับลาวพัฒนา
มื้อแลง
ครับมื้อแลงนี่ล่ะวันศุกร์เด้อครับผม
แม่นค่ากับข้าว ครับเขาหรือเอาไปต่อเลขใหญ่ก็ได้
ครับ
บ่ว่าเอาตัวเลขนี่ไปซื้อเลขใหญ่
ครับ
แต่พูดถึงว่าเอาถูกเราไปต่อทุนไปต่อเลขใหญ่
เอาเป็นทุน
แม่นว่าเป็นทุน
ไป รุ่นรัฐบาลไทยต่อนะครับเป็นทุนประมาณนี้เนาะครับ
ครับ 3ตัวนะให้ตัดเล่นเอา
36 65
53
53เอาอยู่บ่ครับอาจารย์
มันแต่82มันยังออกซ้ำแล้วซ้ำอีกเด้พ่อ
<laughs> เออ
เห็นบ่82มันออก
สามมือ
3มื้อซ้อนตัว
สามครับสามรอบซ้อน
82นั่นน่ะ
แม่นอีหลีครับแม่นอีหลี
นี่ลูกก็จนเงือดเนาะโอ้ยออกแล้ว82อยู่น่ะ
ออกแล้วออกออกแล้วออกดิ
แม่น
โอ้เป็นตาหน่ายหายเงิน
เอาพูดถึงว่ารัฐบาลลูกก็ขอมื้อวันพระนั่นล่ะขอมื้อคืนนี่
เมื่อวานนี้คือวันพระ
แม่นค้างคืน
ครับ
ลูกก็เลยขอเพิ่นนั่งขออยู่นี่ล่ะ
ครับ รอบนี้ทำกลางวันหรือกลางคืนครับ
กลางคืนพาญาติโยมเพิ่นทำวัดสวดมนต์เสร็จลูกก็มานั่งขอต่อ
ครับ
เพราะว่าพอออกไม่ออกเพิ่นมาจำศีลนำวันศีล
อืม ครับ
พาเพิ่นทำวัดสวดมนต์แล้วก็เลยมานั่งขอต่อ เมื่อคืนนี่จนเมื่อย ทำวัดก็เป็น2 ชั่วโมง ทำวัดแปล
อ๋อทำวัดแปลแม่นอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องการทำวัดเนี่ย ถ้าทำวัดแปลนี่ พระญาติมันโดนอยู่ครับแต่มันดีที่ผมว่า
โดน มันม่วน
ครับแล้วครับคือมันรู้จักความหมายนำนั่นน่ะอันนั้นคือมันดีตรง
ครับแม่น แปลว่าจั่งใดจั่งใดติ
แม่นครับอันถ้าบ่แปลนี่ญาติโยมก็มีแต่สวดสวดคือจั่งนกแก้วนกขุนทองไปก็บ่รู้ความหมายมันจั่งซี้กับภาษาบาลีเนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ
ครับแม่น
แต่ว่าถ้า แปลนำจั่งซี้เออโอ้บทสวดบทนี้เขาเว้าว่าจั่งซี้มันแปลว่าจั่งซี้
แปลว่าจั่งซี้แม่น ครับ
ครับ
สิได้รู้ความหมาย
ครับ
ความหมายเวลาพระให้พรหรือจั่งสัพพีจั่งซี้พระให้พรแปลว่าจั่งใด
ครับ เพราะคือที่เอาง่ายๆคือจริงๆแล้วบทสวดนั่นก็คือธรรมะนั่นล่ะ
ครับ
ถ้าบ่รู้ความหมาย มีแต่ สวดเป็นภาษาบาลีบ่ได้สวดคำแปลนำจั่งซี้มันก็สิบ่เกิดประโยชน์ปานใดนะผมว่า
ถามว่ามันเกิดมันแปลกับบ่แปลถามว่ามันเวลาเราทำวัดสวดมนต์ถามว่ามันเกิดบ่มันเกิด แต่คนจะเข้าใจ น้อยกว่าแปล
ครับ
น้อยกว่าบ่แปล
ครับ
บทสวดพระเพิ่นสวดไปแบบนี้ก็สิเข้าใจไปในบทสวดนั้นว่าสวดบทนั้นบทนี้ซื่อๆแต่บ่รู้ความหมาย
ครับ ครับ
ความหมายของคำว่าตัวนี้แปลว่าจั่งใด
ครับ
บทสวดตัวนี้แปลว่าจั่งใด
บ่ได้เข้าใจธรรมะในข้อนั้นแต่ว่าคือได้แต่สมาธิ
แม่นบ่ ครับ
ประมาณนั้นเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่น
ได้สมาธิ แต่ว่าบ่ได้
ถามว่าการสวดมนต์นี่แปลกับบ่แปลนี่มันได้คือกันบ่ได้ได้คือกันอานิสงส์ได้คือกัน
เข้าใจธรรมะ
แต่มันจะเฮ็ดให้แตกต่างกันตรงที่ว่าแปลกับบ่แปลนี่บ่ถ้าบ่แปล เฮาก็บ่รู้ความหมายของบทสวดนั้น
ครับ ครับ
เอาง่ายเขาบ่ถึง
ครับ
เขาบ่ถึง
แต่ว่าที่ความแตกต่างที่เห็นชัดๆนะครับ
แม่น
สวดมนต์แปลกับบ่แปลนี่ สวดมนต์แปลนี่ เมื่อยกว่าสวดมนต์บ่แปล <laughs> เพราะมันใช้เวลาโดน
แม่น มันโดน2 ชั่วโมงกว่าๆก็จะแล้ว
นั่งจนปวดขาหมดแล้วครับอาจารย์
โอ้นั่งจนเมื่อย นั่งจนเมื่อยจนตึ้งกัน สวดใส่ไมค์อยู่เนาะ
ครับ
แม่งเมื่อย <laughs> ตึงมานั่งแล้วๆเลยมานั่งขอปู่อีก
ครับ
ส่วนตัวเลขเอาเขียนเอาบาด
ครับน้ำบาดนี้
รัฐบาล
ได้ตัวเลขแล้วโอ้คือสึกคักอยู่เพราะว่าอันนี้คือทำวัดสวดมนต์แล้ว
ครับ ครับ
ก็จังค่อยมานั่งต่อนะครับ
แม่น
ให้ว่า ทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็ จังค่อยมาทำ
ก็เลยมาขอโชคลาภ
ครับมาค่อยมาขอโชคลาภนะครับ
ครับถึงมันใกล้ออกพรรษาแล้วก็เลยว่าขอ ปังๆเด้อญาติโยมสิได้มีเงินมากินมาทานใส่บุญกฐิน
อ๋อบุญกฐินพูดถึงบุญกฐินวันที่
19
19เนาะครับอาจารย์เนาะ
19 20 ตุลานี่ล่ะพ่อ
19-20 ตุลาคมเด้อครับผมหลังออกพรรษาแค่2มื้อ3มื้อนะครับมื้อโฮมคือวันที่
วันที่19
19มื้อทอดคือวันที่20
ครับ19มื้อแห่ต้นเงินโยมพ่อก็มาแห่นำเพิ่นเด้อ
มาเอาบุญน้ำกัน
ครับมากินมาทานมันนำกัน
ฝาก ครับไปถึงญาติโยมน้ำเด้อครับผมท่านใดอยากมาเอาบุญ
แม่น
เอ้าลืมบอกเพิ่นตัวละบ้านหนองผักแวนแม่นบ่ครับบ้าน
บ้านดอนเขือง บ้านดอนเขือง
เครื่องบ่ครับ
ครับ
เอาแต่ว่าคืออยู่ไกลหนองผักแวนกว่า
ไอ้วัดป่าทองธรรมนิมิตนี่เป็นวัดบ้านดอนเขืองตัว
แม่นบ่ครับ
ครับวัดบ้านเกิด้
โอ
ส่วนบูรพารามนั่นเป็นวัดบ้านดอนเขืองกับหนองผักแว่น
น้ำกัน
สองหมู่บ้านวัดนั้น
ครับแต่ว่านี่เป็นของดอนเขือง
แม่นดอนเขืองโดยตรงเลย
อ๋อบ้านดอนเขือง อำเภอพิบูลรักษ์ตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี วัดทองธรรมนิมิตนะครับอาจารย์เนาะ
วัดป่าทองธรรมนิมิต
วัดป่าทองธรรมนิมิตเด้อครับวันที่17
17นี่ออกพรรษา
โอ้ย วันที่ 19 ผมก็ได้ไปแล้ว
17นี่ออกพรรษาครับ 10
19 ตุลาคม
ครับ19มื้อแห่
ครับ
ต้นเงิน
มือแห่ต้นเงิน
20ทอด
ครับมือแห่หรือมือโฮมนั่นล่ะเพิ่นเอิ้นเนาะครับเนาะ
ครับแม่นมื้อแห่มื้อโฮม
ครับ20มือทอดมือถวาย
ครับ
ครับ
ทอดแล้วก็ฉันนำ
ครับ <laughs> ทอดเราจะนั่งบอกครับ
<laughs> ครับเอาส่วนตัวเลขเอาเขียนแล้วบ่คุณพ่อ
ครับผม
พอได้มากินมาทานนำเพิ่น พ่อก็มาทายให้ญาติโยมเพิ่นนำ
ครับ
หรือจะ ร่วมบุญกับสายบุญญาติโยมเพิ่นมากินมาทานต่อยอดนำลูกก็ได้มื้องานน่ะ
ครับ
เพราะว่าจะมีขบวนแห่คือรถแห่
ครับ
ของญาติโยมสายต่างๆที่ลูกบอกบุญแจกซองไปนั่นล่ะเพิ่นจะมามื้อนั้นมาแห่กัน ส่วนตัวเลขนั้น897
ครับ
กับไอ้53แม่น
ว่า3ตัวและ2ตัว
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ3ตัวให้ตัดเอาเอง
แม่น เลขบ่หลายดอกเพราะว่ามันเลขคำนวณ
ครับ
ลูกขอได้ตัวนี้ลูกก็ให้ไปตัวนี้ถามว่าลูกรู้บ่ว่าจะออกตัวใดลูกก็บ่รู้ คือมันเป็นแค่แนวทาง
ครับผม
ให้โยมพ่อโยมแม่พิจารณาเบิ่ง ให้เบิ่งวันที่เด้อโยมพ่อโยมแม่ถามว่าเบิ่งคักๆมันจะมีสองคู่ที่ว่าตรงกับเลขลาว
78 กับ 53
แม่น
ตรงกับเลขเล่า
แม่น เดี๋ยวนี้
ครับ
บ่แน่ล่ะ53ไทย
ครับ
97 98
97 98 78
87แม่นเลข4คู่
ครับ
มาตัดเลนเลข4คู่ งามอยู่เลข
ครับ นะครับถ้า3ตัวก็ เอา5ประตูนะครับ5ประตูไปเลย
แม่น
นะเพราะว่า789นี่ตัดออกโลดครับมันบ่ออกหรอกมันเลี่ยงกันงามโพด
ครับ
789นี่ ถ้า987นี่มีโอกาสแต่ว่า789นี่คือสิบ่เป็นหรอกครับ
ก็บ่แน่ แต่มันออกเห็นบ่ มันงวดใด
01 012ก็เคยออกอยู่ครับ
บ่ที่มันออกกัน9999แล้วก็7นั่นเด้งวดนั้นเห็นบ่
ครับ
เลข6ตัวนั้น มี9 5ตัวตัวสุดท้ายเป็น7ซ้ำ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นอยู่จุ่มสีบ่ช่วงนั้น
ครับ 9999997
แม่น <laughs> โอ้จนเงือดเงื่อนแล้วเว้ยเลขก็ได้
ครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
อ่ะมานี่ ตอนนี้5 โมงกว่านะครับ
ท่านเล่าก็สิท่านอยู่ดอก
ครับผม อ่ะจังใดก็สั่นกะ รบกวนเวลาพระอาจารย์ซ้ำนี่ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
ครับครับ ขอให้เจริญเจริญเด้อโยมพ่อ
สาธุครับ
โยมแม่ทุกผู้ทุกคนก็ได้